Ah, ha, ha. Oh, that's hot. That's hot.
อืม เฮ้ย กูก็ทำคลิปนี้เนื่องในโอกาสที่กูจะต้องพูดกับคนบนโลกว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันใช่หรือไม่ อากาศตอนนี้ อู้ ร้อนชิบหายไอ้คือ กูก็งงว่า ตอนนี้ตอนเย็นหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่กูอัดตอนนี้คือประมาณสี่โมงเย็นสี่โมงยี่สิบหกใช่แต่แม่งไม่เย็นขึ้นเลยเว้ยแม่งร้อนอุ้ยอย่าพูดถึงตอนเที่ยงเลยไอสัตว์เดินออกไปกูนึกว่าเป็นแวมไพร์ไอ้เหี้ยละลาย แล้วกูเป็นคนที่อยู่ในห้องแล้วชอบปิดหน้าต่างแม่กูก็ต้องบอกให้เปิดหน้าต่างทุกรอบซึ่งเอาตรงมันช่วยอยู่นะแต่มันจะช่วยในสักระยะหนึ่งก่อนที่แม่งจะกลายเป็นเตาอบอีกรอบหนึ่งและกูก็ไม่อยากให้เสียงของกูมันไปรบกวนคนอื่นด้วยเพราะว่า you know ถ้าเกิดกูกรีดอะไรหรือว่าอะไรประมาณนี้เวลาเล่นเกมผีโอ้ไอ้เหี้ยกูเลยพยายามปิดหน้าต่างซึ่งถ้าเกิดกูปิดหน้าต่างภายในเวลาสิบห้านาที ห้องกูก็เปรียบดักเตาอบ และพัดลมหนึ่งตัวแม่งช่วยอะไรไม่ได้หรอกบางทีพัดลมแม่งก็เป่าลมร้อนมาให้กูด้วย โคตรเท่ และอย่าพูดถึงตอนเข้าห้องน้ำนะเว้ยคือถ้าเข้าห้องน้ำอ่ะ คือตอนเนี้ย เครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะไม่เป็นไรแล้วเว้ยกูมีเครื่องทำน้ำร้อนแบบโอ้โหเหมือนมึงเอาน้ำที่แม่งต้มมาใหม่ๆแล้วก็มาฉีดอ่ะไอสัตว์กูปวดขี้ แล้วกูเดินเข้าไปในโถส้วม กูกำลังขี้ขี้เสร็จมันจะมีที่ฉีดตูดใช่ปะแล้วแม่งกูฉีดเข้าไปปุ๊บโอ้ ตูดกูเบิร์นไม่เลย yes แม่ ไอ้เหี้ยมึงทำไปได้ยังไงครับพระอาทิตย์ที่ฉีดตูดกูแม่งกลายเป็นที่ฉีดน้ำร้อนไปแล้วโอ้โหแบบไม่ต้องพึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นเลย แม่งร้อนให้โดย automatic เหมือนมึงดีดนิ้วอะ มึงส่งฤดูอื่นมาได้แล้วเนาะพี่พระอาทิตย์ครับผมขอละพี่พระอาทิตย์ครับมึงส่งฤดูอื่นมา เพื่อพวกผม ฤดูฝนก็ได้แต่ขออย่าเพิ่งแรงมากเดี๋ยวไฟแม่งดับบางทีอะเดี๋ยวแม่งพอเวลากูเล่นเกมแบบตึงๆอยู่แล้วอยู่ดีแม่งดับอย่างเงี้ยโอ้ เออฉะนั้นฤดูฝนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แต่มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ กูก็ไม่อยากเสี่ยงไฟดับเหมือนกันว่ะหรือฤดูหนาวโอ้กูต้องรอไปช่วงเดือนธันวาเลยนู่นนู่นนู่นพฤศจิกาธันวาเลยแต่ก็นะ สิ่งที่กูจะพูดก็คือคุณโลกครับเลิกคบกับพี่พระอาทิตย์เถอะครับผมขอร้องล่ะพี่ผมขอร้องแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกกูแค่ ร้อนเฉยๆบาย